บ้านดิน คือจุดเริ่มต้นแห่งการพึ่งพาตัวเองแท้จริง บ้านดิน ทุกคนสามารถสร้างได้ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณเลือกทำ LungDam baandin
สวัสดีครับผม LungDam baandin ครับ วันนี้ เจจะมาอัปเดตในเรื่องของเอ่อเรื่องของการเดินไฟนะครับของบ้านดินที่ห้องอาหารนะครับ แต่อันนี้พามาดูนี่นิดนึงนะครับ ตอนนี้คือเดี๋ยวจะใส่ ใส่ตัวหลอดแล้วนะครับ หลอดตัวไฟแมงมุมนะครับ ตัวไฟแมงมุม นี่ก็ได้ ทีมนักปั่นนะครับ ก็มาช่วยกัน ปลั๊กด้านบนนะครับปลั๊กด้านบนตัว ตัวนั้นนะครับเห็นนะครับว่าตอนนี้คือจะผมติดแล้ว นะครับปลั๊กนี่ก็ติดแล้วอ่ะเหลือนี่ตัวนี้ครับ เดี๋ยววันนี้จะทำปลั๊กให้เสร็จเลยนะครับ ก็เหลืออีกสองตัว นะครับ นะครับอันนี้คือปลั๊กออกมาที่ เตรียมเอ่อปลั๊กที่ เอาไว้สูงนะครับเอาไว้สูงเพราะว่าเอาไว้ติดตัวพัดลมนะครับพัดลมเหลือจะเป็นตัว เราเตอร์ของอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับแต่ปลั๊กด้านล่างเนี่ยก็จะมีอยู่แล้วนะครับอันนี้คือเรา เอ่อ นะครับ จะเห็นก็คือโคตรปลั๊ก เพราะเรามีเยอะหมดนะครับหนึ่งเมตรเมตรทีหนึ่งเมตรเมตรทีหนึ่งเมตรเมตรทีนะครับอันนี้คือ เอ่อเพื่ออำนวยความสะดวก นะครับกับ ตัวผู้ที่จะมาใช้บริการ นะครับก็จะเยอะไปไหนก็ไม่รู้นะครับมีคนก็บอกงั้น นะครับอันนี้ อันนี้มีการ ปรับแต่งนะครับ เพื่อที่จะเอา ซิงค์เข้ามาอยู่ด้านในครั้งแรกที่ออกแบบซิงค์อยู่ด้านนอกนะครับมันเกะกะเกะกะก็เลยทุบ ทุบเข้าไปแล้วก็เอา ซิงค์จะมาต่อด้านในนี่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นปูกระเบื้องทั้งหมดนะครับก็ถ้าเป็นงานปูนก็อย่างที่บอกนะครับเป็นฝีมือของช่าง นะครับส่วนผมก็ ตอนนี้จบแล้วส่วนตรงนี้เดี๋ยวก็จะมาฉาบนะครับ เอ่อเมื่อวานนี้นะครับมันมีคลิปของตัวหนึ่ง นะในเรื่องของการฉาบอ่ะผมให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะฉาบและฉาบฉาบครั้งสุดท้ายแล้ว นะครับฉาบครั้งสุดท้ายอันนี้เป็นพื้นที่ นะครับตอนนี้ก็มี ก้อนนะครับบังอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ครับ ครับ ครั้งแรกนะครับ จากครั้งแรกเนี่ยจะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ คือเป็นอย่างนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ตัวดินน่ะที่เอามาเนี่ยสีมันอ่อน พอสีอ่อนเสร็จปั๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นปูน เหมือนปูนที่เป็นล็อกนะครับ ซึ่งปูนกาว ซึ่งส่วนผสมผมไม่บอกอยู่แล้วนะครับว่าปูนกาว ดินแล้วก็ทรายละเอียดนะครับ อันนี้มีมีมีบอกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอ เสร็จแล้วผมก็เลยต้องไปหาดินมานะครับ ก็ไปหาดินมาได้ไปร่อนได้นะครับ ได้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 ดินได้ดินมาถุงปุ๋ยหนึ่งนะครับ ครึ่งครึ่งถุงปุ๋ยนะครับครึ่งถุงปุ๋ยเสร็จแล้วเนี่ย ดินเนี่ย มันที่ออกมาเป็นสีเดียวกันเนี่ยเพราะมันออกแดงมากนะครับ เป็นดินจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ดินจังหวัดจากจังหวัดจันทบุรีนี่มันแดงอย่างนี้เลย เนี่ย แล้วแดงนี่ติดมือเลยนะครับ เป็นดินจากจังหวัดจันทบุรีเขาเอามาปลูกทุเรียนนะครับ ก็เลยไปขอเขา นะครับ ไปไปไปขอเขาเพื่อไปร่อน ไปร่อนเอ่อ ไปร่อนเอามานะครับ ที่เขาปลูกปลูกทุเรียนเขาเอามาเป็นคันรถเลย คือดินแล้วสีแดงมาก ผมก็เลยไปร่อนขอเขาร่อนมานะครับ ขอเขาร่อนมาก็เลยออกมาเนี่ย เพื่อจะมากลบตัวเนี้ย เพราะอันนี้มันเหมือนปูนมันมันเหมือนปูนอะนะก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็เลย ก็เลยเอามาเป็นอันนี้นะมาดูทั้งตอนนี้อีกทีอีกทีครับ นะครับ นี่ นะครับอันนุชสีจางๆนะครับ สีจางๆเนี่ยก็คือตัวที่เป็นของเดิม นะครับ ก็เลยใช้วิธีการ ณตอนนี้เนี่ย ที่ ที่ต้องเอามา สีเป็นเป็นสีปูนสีจางนั้นก่อน เพราะว่าตัว ตัวตัวสุดท้ายที่เราจะมาทำเนี่ย มัน มันมีน้อยนะครับ ก็เลยใช้ตัวนั้นไปเก็บก่อน เก็บงานให้หมดก่อน แล้วก็จะมาทำตัวนี้ อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะ เสี่ยงลอง อาทาตัวเคลือบ นะครับ แล้วจะดูผลอีกทีนึงว่าเป็นยังไง โดยปกติเขาจะไม่เคลือบสองด้านนะครับ เพื่อเดี๋ยวมันจะ ระเบิดออกมานะครับ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาต่อ ตรงนี้เลยครับ อ่ะไฟแมงมุม นะครับ ดูได้เลยครับไฟแมงมุม ครับ เดี๋ยวชมไฟมุม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ถึงจุดจุดนี้แหละครับที่ผมจะคำตั้งใจมาทำคลิปของวันนี้นะครับ คือนะครับ บ้านดินนะครับ บ้านดินตรงเนี้ย ครั้งแรกเนี่ยผมสร้างโดยที่ไม่ได้ เดินไฟไว้ก่อน ปัญหาของตัวนั้นนะครับ หลัง หลังร้านกาแฟหลุมผมอ่ะมันจะมีปัญหาเลยว่า ตอนตีฝ้าตอนตีฝ้าตีอะไรไปแล้วเนี่ย มันมีปัญหาว่า ปลั๊กเนี่ย มันมีเส้นเดียว แต่ตอนที่มันคุยกันเนี่ยก็คือจะอยู่ด้านนอกด้านในแต่พอเวลาทำจริงเสร็จปุ๊บมันจะมีปัญหาว่า เอาเอาสายไปทิ้งไปเสร็จปุ๊บผมก็ต้องตามมาเจาะอีกตัวเนี้ย นะครับอันนี้ก็คือมีเรื่องของเราการเจาะอยู่เจาะเจาะเจาะฝ้าทะลุทะลุออกไปนะครับดังนั้นนะครับดังนั้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เลย ผมก็เลย ต้องกลับมาใหม่นะครับมามาทำตัวนี้ นะครับ ก็คือ ให้เดินไฟทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับให้เดินไฟทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับเดินไฟตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนเลย นะครับ ที่ผมทิ้งไว้เนี่ยคือผมทิ้งไว้หลอดเพื่อจะให้เขาตีฝ้า นะครับถ้าไม่งั้นน่ะเราก็จะเดินเปลือยเดินเปลือยสวยไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะเดินเปลือยแบบเนี้ยไปที่หลอดเลยเนี่ยผมก็เลยว่าอ่ะงั้นเดินหลอดไว้แล้วก็มาใส่บล็อก กล่องต่อสายของไฟครับเนี่ยนี่ผมก็ต่อกล่องไว้สำหรับกล่องต่อสายหมดละ ตัวนี้จะเป็นหลอดนะครับตัวนี้จะเป็นหลอดตรงนั้นจะเป็นกล่องต่อสายนะครับตรงที่มีออกมาลงล่างเนี่ยเป็นกล่องต่อสายเพราะฉะนั้นกล่องต่อสายทั้งหมดเนี่ยมันจะไปอยู่ในดินทีหนึ่งซึ่งไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับไอ้ด้านข้างเนี่ยด้านข้างเท่าที่เห็นนะครับด้านข้างเนี่ยด้านข้างทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น ท่อไฟท่อไฟนี้เนี่ยท่อไฟนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาเพราะว่า ท่อไฟนี้จะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าว่าอะไร เพราะว่า มันจะไปอยู่ ในดินทั้งนั้นเลย และดินนะถ้าเกิดว่าผมไม่ไม่ไม่เดินไฟไว้ก่อนเนี่ยปัญหาตามมาอีกผมก็ต้องไปเจาะดินอีกดังนั้นหลังเนี้ยผมจะทำไฟก่อน นะครับเดินไฟด้านหลอดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยวันหยุดเนี่ยผมก็จะมาเดินกล่องต่อสายแล้วจะเดินทิ้งเดินสายทิ้งไว้ให้หมดก่อน นะครับเดินปลั๊กตรงไหนเดินสวิตช์ตรงไหนเดินให้เรียบร้อยไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมค่อยก่อดินแล้วทุกอย่างจะจบ คอมพิวต์เลย นะครับตรงนี้ นะครับลองลองอยากอยากจะฝากไว้นะครับว่า ข้อผิดพลาดตรงนี้ทำไฟก่อน เดินไฟก่อนเลยไม่ต้องสนใจเลยครับเดินไฟก่อนให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ ค่อยเอา เอาเอา ก่อดินขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าอ๋อถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยฟันดินเอาก็ได้ครับไม่เป็นไรถ้างั้นก็ก็ก็แล้วแต่แต่ผมหลังเนี้ยผมจะไม่ฟันดินแล้วเพราะว่า เพราะว่าขี้เกียจฟันแล้วเพราะว่าหลังหลังสองชั้นเนี้ยก็ฟันอยู่นะครับดังนั้นหลังนี้ผมก็เลยมาให้แนะนำนะครับว่าเดินไฟให้เรียบร้อยก่อนแล้วตีฝ้าตีอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราค่อย แล้วเราค่อย ก่อดินขึ้นไปนะครับจริงๆแผนวันนี้จะก่อดินแต่วันนี้ขอทำไฟให้จบก่อนนะครับ อ่ะนะครับ มีอะไรสอบถามนะครับสอบถามได้เลยนะครับด้านล่างใต้คลิปนะครับแล้วผมจะเข้าไปตอบตอนช่วงนี้ก็ช้านิดนึงนะครับเพราะว่าใกล้ๆสิ้นปีแล้วงานที่บริษัทก็ยุ่งมากเลยนะครับทีผมก็ มารีบทำตัวนี้ด้วยบางทีก็ไม่ค่อยลงไปแชร์ต่างๆแล้วบางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไป ตามสักเท่าไหร่แต่ว่าตอบแน่ครับทุกทุกทุกคำถามนะครับ แต่อาจจะช้านิดนึงนะครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแกะวันนี้นะครับคือที่มาทำไฟนะครับก็เดินเอง นะครับก็ เนี่ยขึ้นไป วันนี้ก็พอดีมีช่างเขามาช่วยด้วยนะครับก็จะเร็วๆนิดนึง นะครับอันนี้ก็มาช่วยกันทำ นิดๆหน่อยๆก็เดินสายทิ้งไว้เดินสายทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวกล่องต่อสายติดกล่องต่อสายติดแล้วก็ต่อต่อลงมาเลยนะครับอันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้ นะครับแล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้เลยครับนะครับบ้านดินในที่บอกนะครับว่า ประหยัดก็คือการทำเองไฟผมก็ทำเองแต่ส่วนนี้ไม่มีเวลาทำโดยปกติเนี่ยผมก็จะจะทำเองแหละนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาทำแล้วตอนนี้ก็เลยต้องเอ่อจ้างบ้างนะครับ จ้างบ้างทำเองบ้างอะไรเนี้ยก็ได้นะครับ ห้าหกหลังแล้วก็ต้องเสร็จแน่นอนครับเดี๋ยวก่อนสงกรานต์เนี้ย น่าจะแกรนด์โอเพนนิ่งแล้วเจอกันครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ เอ่อสวัสดีครับคุณครู เอ่อผมจะให้เห็นนะครับว่าตัวที่คุณครูถามว่าตัวฉาบละเอียดกับฉาบหยาบเนี่ยมันยังไง อันเนี้ย ก็คือผมฉาบ จริงๆมันคือมัน ตัวนี้มันก็คือเหมือนกับฉาบละเอียดเป็นอีกรอบก็ได้นะครับผม หลักๆคือ เนี่ยครับที่ผมทำก็คือเอาตัว เอ่อทรายละเอียดกับสีฝุ่น แล้วก็ตัวปูนกาวนะครับ อันเนี้ย สี สีฝุ่นน่ะ สีเอ้ยไม่ใช่สีฝุ่น ตัวดินนะครับดินน่ะมัน มันอ่อนมากสีมันอ่อน ปูนมันก็เลยกลบหมดนะครับมันก็เลยทำให้เหมือนตัวที่เราไอ้ล้อบอะครับ เอ่อปูนล้อบอะนะครับแค่นี้ <coughs> ก็เลยแก้ใหม่ ไปหา ใช้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรา ปูนกาวเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของปูนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือจะฉาบแบบเนี้ยอย่าไปฉาบหนานะครับถ้าฉาบหนามันจะร่อน ให้ฉาบบางๆพอนะครับฉาบบางๆพอเนี่ยคุณคุณสังเกตดูนะครับว่า เออถ้าฉาบบางๆไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนไปเกาะ เนี่ยอุดรอยแตกทั้งหมดนะครับผม เอ่อทีแรกเลยเนี่ย นะครับ ทีแรกเลยมันจะจาง จางแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับมันจะจางแบบนี้ณตอนนี้ไปเอาดินมาใหม่ละนะครับมันก็เลยได้เป็นดินสีแดงซึ่งก็สวยดีนะครับดินแรกจะเป็นสีแดงเลยนะครับ อ่ะมาให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ย นี่ก็ แผนกฉาบนะครับที่บ้านผมก็มีสองแผนกผมแผนกก่อ แล้วนี่ก็แผนกฉาบ นะครับก็ดูนะครับวิธีการก็คือ หลังจากที่ เอ่อตัวตัวไอ้ ด้านบนอันนี้ด้านบนนะครับด้านบนคือตัวนี้ นะครับแล้วก็เอาปูนอะเข้ามา แต่มันบางคือสีมันจาง นะครับผสมเสร็จแล้วมันได้แบบเงี้ยมันไม่สวย ก็เลยไปเอา ร่อนสีฝุ่นมาร่อนไอ้ดินอะดินฝุ่นดินนะครับสีแดงมาพอดีโชคดีที่มันมีตองดินเขาก็ไปร่อนมาครับก็ได้แบบนี้ นะครับ ก็ดูครับวิธีการนะครับก็วิธีการก็คือ ผสมเสร็จนะครับเนี่ยครับผสม ผสมเสร็จแล้วนะครับก็เอามาฉาบ ก็ไม่ต้องฉาบหนานะครับฉาบบางๆแต่ที่สำคัญคือการอัดนะครับ ใช้ตัว อุ้งมือนะครับอัดเข้าไป นะครับให้มันแน่นถ้าไม่แน่นเดี๋ยวมันจะร่อนออกมาง่ายๆนะครับ นะครับอันนี้คือ วิธีการนะครับก็ ก็ก็ต้องค่อยๆทำอะครับเนี่ยเพราะถ้าพื้นที่มันใหญ่ค่อยๆทำนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ด้านนอกเนี่ยไม่ต้องไม่ไม่ต้องเคลือบก็ได้นะครับด้านนอกไม่ต้องเคลือบ นะครับแต่ด้านในนี่ผมเคลือบนะครับนะครับ ด้านในผมเคลือบเคลือบหมดเลย เนี่ยเสร็จแล้วนะครับด้านในเคลือบเคลือบมันจะเป็นเงาเลยครับเป็นยูริเทน ก็เดี๋ยวไม่แน่ครับเดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนึงนะครับว่า เอ่อ ด้านนอกถ้าเคลือบแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตามตามหลักแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมันจะแตกออก นะครับก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับ เนี่ยด้านในพอทา ยูริเทนทา น้ำยาเคลือบเงาไปแล้วนะครับก็ก็มันจะเงาเลยนะครับผม อันนี้ด้านนอกนะครับเป็นสี นะครับ ที่ฉาบอยู่ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูมีอะไรสงสัยก็ สอบถามมาได้ตลอดนะครับผม สวัสดีครับ